สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้พบหนุ่มบ้านนากันอีกแล้วครับวันนี้ก็จะมารายงานราคายางพาราประจำวันที่ 11 มีนาคม 2568 นั่นเองครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ไม่ค่อยดีสำหรับพี่น้องนั่นเองเพราะว่ายางพารามีการปรับตัวลดลงทุกชนิดยางนั่นเองครับส่วนสาเหตุที่จะทำให้ราคายางพาราลดลงหรือเพิ่มขึ้นนั้นก็ขึ้นอยู่กับ 7 สาเหตุนี้ด้วยกันนะครับ 1 ก็คือสภาพของอากาศ 2 การใช้ยาง 3 เศรษฐกิจโลก 4 อัตราการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ 5 ราคาน้ำมันตลาดโลก 6 การเก็งกำไร และ 7 ข่าวสารต่างๆนั่นเองครับเราก็จะมาดูเลยว่ามียางชนิดไหนปรับลดลงมากน้อยอย่างไรมาเริ่มกันที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงานวันนี้ 67 บาท 50 สตางค์วันนี้ปรับลดลง 50 สตางค์ราคาท้องถิ่น 64 บาท 50 สตางค์ยางแผ่นรมควันชั้น 3 70 บาท 44 สตางค์ปรับลดลงมากหน่อย 1 บาท 67 สตางค์ราคาท้องถิ่น 67 บาท 44 สตางค์ยางแผ่นดิบคุณภาพดี 67 บาท 9 สตางค์วันนี้ปรับลดลง 22 สตางค์ราคาท้องถิ่น 64 บาท 8 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 100% วันนี้ 63 บาทปรับลดลง 80 สตางค์ราคาท้องถิ่น 60 บาทยางก้อนถ้วย DRC 50% ยางสดวันนี้ 31 บาท 50 สตางค์ปรับลดลง 40 สตางค์ราคาท้องถิ่น 28 บาท 50 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 55% ยางพักชั่วโมง 34 บาท 65 สตางค์ปรับลดลง 44 สตางค์ราคาท้องถิ่น 31 บาท 65 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 65% ยางค้างคืน 40 บาท 91 สตางค์ปรับลดลง 59 สตางค์ราคาท้องถิ่น 37 บาท 91 สตางค์และยางก้อนถ้วย DRC 70% ยางเคลฟ 44 บาท 10 สตางค์ปรับลดลง 56 สตางค์ราคาท้องถิ่น 41 บาท 10 สตางค์นั่นเองครับตรงนี้เป็นของราคาตลาดกลางนะครับส่วนราคาท้องถิ่นจะไม่ได้ขายในราคานี้จะซื้อขายในแต่ละพื้นที่และท้องถิ่นแตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับคุณภาพและก็เปอร์เซ็นต์ยางของพี่น้องเกษตรกรและกลุ่มนั้นๆนั่นเองครับปรับลดลงหรือเพิ่มขึ้นไม่เกิน 3 บาทนั่นเองครับ และสุดท้ายนี้ก็จะพาไปดูการซื้อและขายยางพาราของต่างประเทศก็คือตลาดโลกนั่นเองครับว่าราคายางชนิดไหนตลาดไหนราคาปรับขึ้นลงอย่างไรแต่ช่วงนี้ก็บอกกันนะว่าช่วงต่างประเทศก็มีการปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องนั่นเองครับสำหรับราคายางพาราตลาดโลกนั่นเองครับ